สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวchannel นะครับเนาะบัดนี้ไสวchannel ก็ได้มีโอกาสมาที่คำชะโนดสองครับ คำชะโนดสองก็เลย มาติดตาม นาคน้อยนาคีนะครับเนาะเพิ่นสีล่ำบวงสรวงคือเที่ยวก้อนนี่ไสวchannel ได้มาถ่ายทำลงเพิ่นลายล่ำอยู่นี่เนาะครับเนาะก็ได้ไปสามตัวตรงๆที่เห็นงูนะครับแต่ว่าช่องไสวchannel ถ่ายงูลงไป ลงลงคลิปบ่ได้ครับก็เลยลงได้แต่ตัวเลขที่นาคน้อยนาคีรำบวงสรวงนะครับเนาะก็ อ่ามา มือนี้ก็ได้มีโอกาสมากครับก็กำลังสีทอล่อการทำพิธีอยู่สิได้รำบวงสรวงนะครับเนาะอันนี้ก็เข้ามาเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ ที่เพิ่นมาเสียงเสียมซี่มาขอปูเนาะครับเนาะปูศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเฮาเดี๋ยวพอไว้กับสีมีได้ไปอ่ากราบไหว้ขอคือกันครับมื้อนี้นะอ่ะบัดนี้ อ่า ข้าวที่แล้วที่มานะครับเนาะมาล่ำบวงสรวงนางน้อยนาคีก็ล่ำได้หนึ่งสี่ห้าเต็มๆนะครับเด้อ บาทนี้เฮานะ บาทนี้เฮาก็มาเข้า อ่า มา ติดตามต่อไปครับว่าเฮาสิได้ตัวใดอ่าเมื่อกี้เสียงปูโยนที่หินลงมาใส่หลังคาแล้วครับดังตึ้มบัดนึงครับได้ยินบ่ครับเอา นะครับ ติดตามไปนะครับเด้อแต่ว่าพอไหวไป กอดต้นไม้นะครับคิดจังไรค่อยจะไปกอดต้นไม้นะครับ กอดไปกอดมา พอไหวก็เลยไปเห็นใบเซียมซี่ผู้เพิ่นเอามาเน็บไปจะเพิ่นเอามาเน็บไว้ตะเฮิงนะครับนะอันนี้บ่ได้ปลโลกครับอ่าแต่เอาขึ้นมาครับเป็นเลขใบเซียมซี่ใบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเอา อันนี้จงใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ คือ ช่องพอไว้เฮ็ดขึ้นมาให้เป็นแค่แนวทางอ่าบ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนันแต่ว่าเป็นหมายเลขที่ว่าได้เลขเบอร์เซียมซี่ได้มาตัวนี้นะครับเนาะ บ่ได้พับไว้เด้อครับเด้อมันมีตัวนี้ครับ อ่าใบที่ห้านะครับเนาะ ใบที่ห้ามันเป็นเลขห้าหกครับ อันนี้นะครับเด้อ เอาอันนี้ก็ใส่วิจารณญาณการรับชมครับพอไว้ก็เออไสวchannel ก็ สิผ้าไปเบิ้งนะครับเนาะว่าวิธีรำบวงสรวงของนาคน้อยนาคีมือนี้สิได้ตัวไหนเอาติดตามไสวchannel ไปเด้อครับเด้อไปบัดนี้เฮาสิพากันไปเบิ้งนะครับเนาะ
จิตตังกายาวาจา หังวันทาสุน้อมนบนำผู้สูงส่งกับองค์ญาเจ้า สวรรค์สร้างแปลงส่ง ระหงดุจพระชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายคมงามตระการวังคำชะโนดเมือง แมนแดนดินแห่งองค์นาคา องค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนคำของปู่เจ้าญาท่าน เอ่ย สวัสดีองค์นาคีเจ้า มาลาอันใบสีตกแต่งดีน้อมบูชา ถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริงหวังสิ่งใดให้สม พร
ได้ที่นี่ครับได้ที่นี่ครับ
อ๋อมารำที่นี่อ่าตามต่อครับผมวันนี้ว่าจะได้ตัวใดแนวทางตัวใด
หนึ่งสี่ห้าได้กันได้ที่นี่นะครับ
เลยได้มารำบวงสรวงนะครับเนาะ
ครับ
รำแก้บนหรือว่ารำถวายปู่ งวดที่แล้วมารำตรงนี้
ได้ที่นี่นะครับ
ได้หนึ่งสี่ห้าครับผมเต็มเต็ม
กล้าได้มาปะ
กล้าบ่ได้มาครับพอดีกล้าไปเฮ็ดธุระอยู่อุดรครับผม
ครับครับครับก็เลยได้มาก็มีช่องเบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวยแล้วก็พ่อไสว
ก็ไหวคนเดิม
ครับ ที่ได้มาเนาะ
บูชา สมเด็จปู่ศรีสุโธนาคาลูกหลานวันทา ร่มบารมี มาลาย้อยงาห้อยห่มบุพายอดหมู่มาลีใจดวงน้อยเรียงร้อยวจีน้อมสดุดีชุลีก่อนกม โหมใจดวงน้อยหลายพันหลายร้อยยกยอพนมเป็นดวงมาลามาลัยบังคมรวยแทบพระบาทเนื้ออาถวาย พระทรงองค์อาจเป็นยอดแห่งปราชญ์สืบศาสนาสาวกธรรมองค์พระสัมมาเปี่ยมล้นบุญญาเมตตาหุ่มห่อ สั่งสอนบอกเหตุทำละกิเลสพิเศษจริงหนอ
สองหานะครับเด้อ
พยาถ้อยคำเลิศล้ำบุญพอชี้ทางพ้นบ่วง
สองมือนะครับเด้อ
ห่วงแห่งสงสาร โอ้นอขอยอก่อนถวายก่อนก้มกา
สังเกตเบิ่งมือนะครับเด้อ แต่ว่าเห็นออกมาแล้วครับสองหาครับ
องค์พ่อเฮาเอ๋ยสี่สุโธนอน้ำราชาใด
สองหาเห็นออกมาแล้วครับ
เหียงห้อยโหมดวงใจลูกหลานมาพร้อมย่อน้อมบูชาเป็นมาลาวันทาถวายเด้อ พระคุณคุณเกศาเมตตาสอนสั่ง ให้มุมฟังสงสารมวลลูกหลานสิไปตามคำสอนนา พ่อปุญญาบารมีโปกล่าวเนื้อกี
อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเลยครับว่า ต้องใช้สายตาดีๆนะครับเพราะว่าก็
กุมเหตุภัยพานมวนหมู่มันให้เสื่อมสูญห่างหายเด้
เบิ่งเพิ่น ภาคีหน่อยกำลังล่ำอยู่เนาะครับเนาะว่าจะได้ตัวใด เอาเบิ่งไปน้ำกันครับเรื่อยๆครับ
อ ย่อมือขอประนมห่มใส่เนื้อเก่า
อย่าลืมนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พ่อไหวคนเดิมด้วยนะครับเด้อ
สำนึกในบุญค
ขณะนี้พ่อไหวคนเดิมกำลังถ่ายทำอยู่
ุณอิ่มไออุ่นห่มบุญบารมีได้
นางน้อยนาคีกำลังล่ำ เป็นตัวเลขเบิ่งมือสังเกตมือนะครับว่าจะได้ตัวใดเดี๋ยวจะเบิ่งกันแปลอีกทีนึงครับว่าเพิ่นอ่าผู้คนแปลเก่งนี่เพิ่นสิแปลได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
องค์พ่อเฮาเอ๋ ย ผลภายใจสุขห่างไกลจากทุกสุขสวัสดี เดินตามท่วงธรรมกรรมดีรุมบารมีปกคลุมตุ้ม เก สิ้นภัยไรโรคดับเคราะห์เหตุโศกด้วยคุณความดี
เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไสว channel นะครับเด้อไสว channel ก็ได้พามามื้อนี้อยู่ที่
สำนึกในธรรมคุ้มบารมี สมเด็จปู่ศรี
อ่า ลำบวงสรวงอยู่กับปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะครับเนาะ
สุโธ นาคา
อ่า อ่า
วันทายอมาลาขึ้นใส่เนื้อ
อ่าถ้าเอฟ ซีเห็นตัวใดก็คอมเมนต์กันมานะครับเด้อว่าเป็นตัวใดครับคอมเมนต์กันมาบอกกันเนี่ยครับ
องค์บารมี
อ่าเพราะว่า
องค์ผู้สีสุโธนาคาเธอ
ไสว Channel ก็บ่ อ่าตาบ่ดีปานใดเนาะครับเนาะอืมอ่า
ให้แผ่บุญตุงมาซุ่มลูกกลางเนื้อทานให้พ้นบ่วงแห่งมารยาวชั่วการเนิ่นนานต่อไปเด้อ ขอบุญบารมีองค์พ่อเฮาหนอ
อ่านิ้วมือสองนิ้วนะครับเด้อสองนิ้วกับหานิ้วครับอืม
จงเพิ่มพูนแผ่คุณโพธิญาณให้สมดังใจหมายเด้อ
อืม
อภิวันทนาหนอ
อ่า อ่า อ่าขั้นใดออกมาก็จะเป็นสองหาเนาะครับเนาะเพราะว่ามือขันสองนิ้วแล้วก็ขางหนึ่งหาหนึ่งนะครับเนาะบ่ยอมปล่อยเลยนะครับอ่า
องค์พ่อเฮาหน
อ่าหนึ่งครับมีหนึ่งอีกเด้อครับเด้อ อ่ามีหนึ่ง อ่า บ่เป็นหนึ่งสองหาบ่เนาะครับเนาะบัดนี้มันก็สองหาหนึ่งสันนะครับเด้ออ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออันนี้เพียงเป็นแนวทางซื้อ ไสว Channel ก็มาถ่ายทำมื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางแก่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเด้อ
อ่าผมนี่เห็นเป็นสามตัวนะครับครั้งแรกยกหานิ้วครับ ครั้งที่สอง
ครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อบัดนี้ก็นางน้อยนาคีก็ได้หาล่ามจบลงไปแล้วนะครับเนาะบัดนี้มาเบิ่งสรุปสรุปกันตัวเลขว่าเพิ่นสรุปตัวใดเนาะครับเนาะไป อ่าถ้าเบิ่งครับว่าผู้สิสรุปให้เนาะครับเนาะเพิ่นสรุปได้ตัวใดครับ
อยู่หันหาหาสอง
ครับอันนี้ก็
เขียนเขียนเพิ่มอีกไหม
เอ่อเลข
เอาเขียน ที่ปล่อยไปว่าหัน ค่ะ
อันอันนี้ก็เป็น
อ๋อ
อ่านาคน้อยนาคีนะครับเด้อมื้อนี้ที่แปลออกมาได้ก็ได้สามตัวสองตัวสำนีเนาะครับเนาะ
แม่เพิ่นขอ จับใส่กันเอาเด้อค่ะ
อ่าก็ ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อเอา
จ้า จับใส่กันเอา
เป็นการอ่าล่ำของนาคน้อยนาคีเนาะครับเพิ่งงวดก่อนกับมาล่ำได้อ่าหนึ่งสี่หาเขาเต็มๆนะครับอืม
แต่ยึดอันต้นไม้อยู่บ้านนั่นแม่นะ
อ่า
แม่ก็ว่า แม่ก็ตีไว้เป็นสามสามหาหา
อืม เอ
สามสามห้าห้าติ
อ ครับ
บอมันเป็น มันเป็นคือเลขเบิ้ลไหมมันเป็น
อืม
โอ
เลขคือยังเล้ขสามสามคือหาหา
อืม
โอ
สิล่ะ
อื้
บ่สิบ่มาเบิ่นบ่เฮืองวัด
ม
วันนี้แม่เลยโทรโทร
นี่
อืม
ไปอันนั้นเบอร์ท่องเขาเขาละว่า
เอา
ให้แม่ซื้อทั้งสองสองสี่สี่สามสามหาหาจังสิขายสันโอ้ยบ่เอาดอกคัสัน
<laughs> เอานี่ครับนี่ครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
เลือกบ่ได้สันดอก